เกียดใจเหรอ
เรียกสอง ยายเกียรติอันลบนะยายลบนะ
เกียดลบ ให้ตุลบนะเออเมียยายเกียดใจน่ะ
เอาเหรอ อ่า
มันมันเรียกยี่สองบ่น่ะ
เหลืออยู่สอง
เออกูเข้าไปเนี่ยล่ะพระตวนพระตวนตาบอดบอดกับเนี้ยเนี่ย
ลุงพินิจ ไป เออ
อยู่ข้างเนี้ยอีร่นน่ะ
เออ
ติดมีสองสามหลังเลยอยู่หันน่ะ
เออเออ
ไปไปรถ
เออพอดีสั่นไป ไปแม่กาแฟก่อน
ไปแจกไปแจกแจกของกินมันกัน ไปแจกของกินมันกันแล้วค่อยมาออกก็นี่
แม่กาแฟพวกสุดท้ายก็ได้มั้ง
อืมได้มีกับเบอร์กับแพ้ก็จะให้ก็ได้
ได้
ไปต้องถุงเดียว
ยายลีขากลับจากยายท่องข้างในบ้านเลย
เออ
เออเอาอ้อมอุ้มเดี๋ยวต้องไปเตะไปข้าว
ไปไปแจ้งกันนะ เนี่ย
ไปเลยบอก
กันยังอีก
น้องเปรมก็สิไปน้ำน้องเปรม
กันใส่อีก มันแค้นจะบอก
บ่
คือบ้าอะไรมันแค้นยังละวัน
น้องเปรมทำไมถึงจะไปด้วยน้องเปรม
ไปเลย
นี่
เราจะไปกันแล้วนะครับเออ ว้า น้องเปรมี่
รายการเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเป็นยังไง เออมึงก็บอกไปรถ มึงก็ไปใส่ซองมึง
ใส่เม็ดแล้วเฮียใส่เม็ดได้เจ้าอ่ะ
เออ
มาเอาเอาเอา
คนเขามาหาตากับยายนี่
เออ
แต่ว่าตากับยายนี่อยู่บ่อยู่บ่จัก นี่แหละแล้วเดี๋ยวพูดนึง
ไป เจ้าก็มาใส่เกือบยาย
วันนี้เราจะมาถ่ายทำ
เด้ตากับยายอยู่นี่ยุ่นเด่นเนี่ย
อ๋อ
นี่นะครับ
ยังล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามาดีลูกมาดี
มาพอดี ไม่เห็นเรา เห็น
ยังยังล่ะ
เห็นว่าจังได
เห็นเจ้านี่แหละอีแม่ เจ้าบ่ซื้อบักทั่วน้ำข่อยกับบักแตงจักเที่ยเจ้าว่าเจ้าบ่มีเงิน
บ่มีกับผัวกับบ่มีเนี่ยเถียง
นั่นละนั่นละข่อยก็เลยเรียกตนซาด
ไม่ผัวสิหาเด้
นั่นละก็เลยเรียกตนซาดลูกหลานก็เลยมาหาแจกถุงปันสุกให้
เออ เออ
หรือว่าแจกถุงปันสุกให้ครับ
ปันสุกถุงปันสุกให้ร้านหลังนี้บ่
บ้านเจ้าหลังใดหลังนี้บ่
บ้านหลังนี้ป่ะครับโอ้
ไปเข้าไปถ่ายรูป
เอาแล้วหลังนี้เด้
หลังนี้ก็เดี๋ยวที่หลังนี่แล้วเดี๋ยวก็ที่หลังตากับยายอยู่นี่นะ
หลัง
เอาโทรศัพท์ยายอ้อมก็บ่ได้เอามา
เดี๋ยวตนมันก็สิบ่อุปถัมภ์อีก
นี่นะครับ
อันนี้น้ำยาซักผ้าเด้อ
จ้า
น้ำยาซักผ้าใส่หน่อยๆ
ให้ยาซักผ้า
บอก
ฝาเดียวไม่ต้องใส่หลาย
บอกเลิกท่านจะเอาไปทอด
แทนเซฟแทนเซฟ
เฮ็ดใส่แทนแฟบเด้อ
จ้า
เออไม่ต้องใส่หลายมันเป็นฟองดีอยู่
บ่บ่ บ่บ่ บ่ต้องใส่แฟบเอานี่เทเทลงแล้วก็แซ่ผ่าย่องรถ
เงินห้าร้อย
เงินห้าร้อยโอ้ยดีเว้ยพวกเว้ยยายอ่ะ มาขายผักคือโชคแท้คือผู้ขายผักนี่เป็นผู้บอกเนี่ย ได้เงินผู้เฒ่าบ่ซื้อกินน่ะ
อ๋อ
เออเอาซื้อเขาซื้อกินเท่านั้น
โอ้ย
ตั้งแต่แต่บ่พอกิน ขอมันเพิ่นตืม
บ่
อืม
เอาตากับยายก็สิบ่หุ่นจักปานใดดอกสิรายงานให้หุ่นทราบ ลูกเขยตาเมฆลูกสาวแม่ขอ ตาเมฆตั้งของน้าคำแขกหุ่นจักหุ่นจักตึมทางเมฆบ่
อ๋อ
นั่นละอันนี้ลูกสาวเราเราลูกสาวเราได้เป็นเป็นหมอ
นี่นะครับน้องเปรม
งานวันเกิดเราเลยสิมาแจกถุงปันสุขให้พี่น้อง ลูกบ้าใครบอกแต่งบอกทั่วให้ตากับยายลูกเลยเห็นเลยเลยเลยหุ่นจักว่าตากับยายอยู่สภาพจังซี่เลยเหลือโตน
เลยเห็นก็เลยได้นั่น
ได้อย่ามาพี่นะ
โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ขาลงมาย้อนนี่ได้น่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
เออนั่นน่ะเนี่ยลูก
คุณหมอน่ะ
โอ้
คุณหมอน่ะแม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เนี่ย
นี่ครับแม่ครับ
เข้าไปข้างๆอ่ะสามสองหนึ่ง
ปิ้นปิ้นลาไปหาเพิ่นนั่นเออเลี้ยวเลี้ยวน่ะมาหาตากล้องไปแม่เพียเพียเพียมาหาตากล้อง
อ่าสามสองหนึ่ง โอเค
ครับไปดีไม่แห้งได้ยายเด้อ
อ่า
ข้าวเหนียวได้ย่ายนั่น
เขาเหนียวหุงกินได้เที่ยนึง
จ้า
อ่า
อันน้ำยาซักบอกเพื่อนนะตั้มอันนั้นนะ
อันนั้นนั่นแทน
อันนี้น้ำยาซักผ้า
แทนแฟบเพิ่นน่ะบ่ต้องซื้อแฟบโยโรน้ำนี่ใส่ทีละฝาสองฝาพอ นั่นน่ะน้ำยาหอมปั่นแฟบ
เจ้าเหลียวเห็นบ่
เห็นอยู่เขาคุมมุมอยู่แล้ว
บ่
อืม
บ่เห็นหู
ตาได้บ้านน่ะตาเห็นหุ้งบ้านน่ะ
บ่ตายเหลียวเห็นบ่น่ะ
ก็บ่เห็นก็บ่เห็น
อ๋อ
ก็บ่เห็นคือกัน
พอไล่ลูกไล่เล่นพับไปได้
เออ
ให้อยู่เขาห้องน้ำช่วย
อืม
มุมมุมเศร้าๆไป
เหลือตัวเองได้อยู่
อืมอืมเจ้าซื้อหยัง
อืม
คืออันคนนั่งคู่
นางคุณนามสกุลยังไง
อืม
ทำจากคนนั้นอันนครธรรม
ครับ อ๋อนามสกุลนคร
ซื้อเลนเด้
แบ่งห้าร้อยเด้อหูจักบ่นี่
ธรรม
บอก
แบ่งห้าร้อยเด้อ
บอกไม่ตูได้ไม่ตูบอก
มันบ่เป็นแบ่งนั่นเด้อเจ้าเดี๋ยวบ่เห็นบ่
พอ
แบ่งห้าร้อย
เจ็บตาไม่ตู้
บ่
อ๋อ
วันให้
อ๋อ
บ่ตู้กาตาบ่ดีปานไหนแม่นบ่หูเด้
แต่ว่าเราเห็นอยู่มันเราหูจักกันบ่แบ่งห้า
หูหันก็ยังบ่ดี
ก็บ่เห็นหู
ร้อยหูจัก เราหูจักกันเนาะ
เราเราอยาก
แบ่ง
นี่ล่ะนะคุณหมอผู้นี้ล่ะเนี่ยเนี่ยนี่เป็นแฟนเราเนี่ย
ตากับน้อยมันแฟน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆเห็นหน้าบ่นั่นน่ะนั่นน่ะได้ลูกน้อยหั่นน่ะได้ลูกน้อยมันก็ได้
ให้ลูกหน่อย
อืม
ใช่ละลูก
ไปเอาไปใกล้เพื่อนแน่มันไม่เห็น
แม่นแล้วเนี่ยแล้วน่ะ บ่เห็น
เออ
บ่น่ะ
<laughs>
เห็นเห็นรักรัก
เห็นดำดำเห็นดำดำไม่เห็น
เห็นลำดำดำเห็นแต่หัวหันแล้วลำดำเนาะ
เห็นดำๆเราบ่เห็นเลย อ่า
ไอ้ตะผมนั่นแล้ว
ยายแถวกับยายจอย
โอเคครับผม
อ่า
เดี๋ยวสิไปข้างหน้ากันครับผม
โอเคโอเค
ไปไปไปนี่
ตู้ไม่ตู้ไม่ตู้จอย
จังว่าเมมาเฮ็ด
ไม่ตู้แถวเป็นแกไม่ตู้ละ
ผู้เป็นตะเลตนนี่จังไฟแนะนำมาเนี่ย
โอ้
เออ
เจ้ากับซื้อจอยกันบ่
เออ
อันนั้นก็จอยกัน
คือจ้อยนั่นคือนางคูนนั่นน่ะ
ฮะ
โอ้นางคูน
อันนี้อันนี้นาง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 คูนซื้อ
ไป
นางคูนอ๋อ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
เออโอเคไปไปละยาย
ไปไปวัดดีแล้วอยู่ดีมีแห้ง
ไปตา
โชคดีแล้วว่า
เด้อ
ต
ได้สี
เอาพี่ยกเข้าไป
าเถอะ
ปลากระป๋องจำได้อยู่เด้อขอยจำเอาได้เด้อผูกแขนให้พ่อผู้เด้อดีใจน่ะ
มาขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ได้ลูกผู้สองได้ลูกผู้สองมันได้ลูกคนนึง
อา อ๋อ โอ้ยายได้ลูกไหวบ่ล่ะฮะ
ลูกลอยฮะ
บ่ต้องบ่ยากดอกบ่ต้องมัน
บอกกันฮันรู้ก็ไว้อัน
เฮ็ดเองก็ได้
เฮียเฮียต่ำไปยื่นยื่นยื่นไปพุ่นก็ได้เฮียต่ำ
เป็นตากล้อง
มาหมออ้อม บอบอบอ
เอ้าเอา
หมออ้อมมา
เอา
หมออ้อมมา
เอาที่ยัยมา เอา
ได้มามามา
วันเกิดเขา
มาน้ำกัน
งานวันเกิดครับผม
วันเกิดหมออ้อมก็เลยอันนี้เอายัยห้าร้อยแบ่งห้าร้อยเด้อ
บอกแบ่งห้าร้อยไปเลยซื้อ แนวอยากแนวกิน
เอาถ่ายรูปหน่อยมองกล้องหน่อย โอเค
เฮ็ดผมสั้นดีๆเป็นดีเท่าไหร่
โอเคเรียบร้อยครับผม
<laughs>
<laughs>
คุณแจ็คบ่ล่ะผู้ว่าให้หุงเนี่ย
อันนี้อันนี้น้ำยาซักผ้าได้ยัง
น้ำยาซัก
น้ำยาซัก
บ่หมออ้อมลูกเคยตาเมฆยายสอ
ไข่นี่ ไข่มันแตกหน่วยนึง
ปีกายนี่ก็มาแจกยายจำได้บ่
ยายใครมันมีไข่แตกเลยนึงเด้อ
เออนั่นละ
อะไรอะไรคะ
ปีกายนี่ก็มาให้ปีนี้ก็
ยายน้ำยาซัก
ฮะ
มาให้คือเก่า
ผ้าใส่ตาเดียวก็พอมันเป็นฟองดีอยู่
เออ
อ๋อ
เด้อ
เขาบอกผูกแขนให้ร้านเหรอบ่ละ
ข้าวเหนียวเด้อหั่น
บอว่าเป็นหยังนะครับ
ฟ้ามันฟ้าบ่ข่อยฟ้าว่าเป็นหยังก็ไปอยู่ดีไม่แห้งหรอกไป
ไปไป ผูกไม้มองอยู่
อ่า
เอาไปแกะไป
อ่า
ไปขอบคุณมากๆเด้อหมออ้อมละเอ้ย
มองอื่นเนี่ย อ่ะ
ครับผม
แห้งเด้อ
ครับผม
ไปครับ
ไป
ข้างในแม่งด่ากันคือพ่อแม่
นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับปันสุขหลังที่สี
ให้ได้แล้วใช่ให้ได้แล้ว
่
ฉะนั้น
ยายเราเคยได้อยู่
อ๋อยายเคยได้ยืนบ่
ไป
ว่าไง
ไปกวนหยังอยู่ข้างบ้านร่องศิลา
คนเนี้ย
บ่จะไปซีใส่
จ้ะ คิดกับเบี้ยนี่เนาะ
บ่
ก็ได้ซื้อ
บ่
จ้ะ ได้อยู่นี่
อืม
ก็ได้ปลายังหรอยาย
ไอ้ ปลากระย่างแง่ปลาขาวแง่
อ่า
บ่
โอ้ยยายคือแข็งแรงแท้
เจ้าเท่าไหร่เราเนี่ย อายุ
อายุกี่ปีแล้วครับ
อัน เนี่ยก็ได้แปดสิบสอง
แสนสอง
จ้ะ
เงินห้าร้อย เอาไปใส่
จ้าถูกดีดีเนี่ยเด้อ
ครับผมไอ้ตั้มเบิ้ง
มาถ่ายรูปถ่ายรูปกันเนาะ ถ่ายทางนี้ก็ได้
ถ่ายลงถ่ายนะเขาเป็นยัง
แม่แม่มาไทย
เออเอาเป็นยัง
หลาย
อ่า อ่าเฮียตั้ม
อันนี้เนี่ย
ดูกล้องหน่อยครับ โอเค ขอบคุณครับ
บ่รู้จักผู้ใดดิ
ตั้มโต
อ่า
จำตัว
ตั้มโตลูกคุกเกลือ
ร่างท่านถึงจักอยู่
จักแล้วเนาะ
อ่า
ชื่อหน้าบ่ได้ดิผู้ใด
อ่า ร้าน
หลานครับหลาน
อืมพี่น้องทั้งเมีย
ทางเมียทางเมีย ทางเชียงหวาง
ทั้งบ้านสางหลวงเชียงหวัง
เก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุงเพื่อที่เสีย
เก็บใส่ถุงไว้
อืม
เงินห้าร้อย
จ้าเธอที่ดีแฮง
น้ำยาซักผ้า มันมีไข่
แทนแฟบแทนแฟบ
มีไข่แล้วก็มีมาม่ามีนม ข้าวสารข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวสาร
ปลากระป๋อง
มาหนึ่งกินเลย
ปลากระป๋องแล้วก็มาม่า ต้มยำกุ้งครับผม
อยู่กับไผล่ะยาย
อยู่กับลูกชายผู้เดียว
โอ
ใช่ครับ
้
ไปผมจะได้ไปต่อ
เนี่ย
นั่งกับตูนะกูกับตัวทั้งสองบานน่ะนั่งอยู่นี่ก็ได้เนี่ย
นี่นะครับผม
เดี๋ยวบ่มีแล้วนะ
พอดีวันเกิดอีอ้อม
โอ้บ่
วันเกิดอ้อมแล้วก็
โอ้
ก็เลยนั่นแล้วก็ลูก
มาอย่ามาใกล้ฉันนะ
ก็เลยร่วมกับลูกร่วมเพื่อเดียว
ฉันกลัวนะ
โชคได้หมานเด้อไอ้บ่กินสุกี้นั่งท้องนั่งลานเด้อว่าถ้าได้เฮ็ดหนังกินแลง
ได้ยังกี่แรง เงินห้าร้อย
อ่า สามสองหนึ่งบีบียิ้มหน่อย
เย่ได้ไหมบีก็ได้
โอเค ขอบคุณครับ
หัวยาย รถ ยังมือค่อย ที่บ้านนั่นละคือผมมา
อืม
แอดแอดซื้อซอยไอ้อันนึง
มาเฮียตั้มคอยจะซื้อให้
เอาซื้อซอยไอ้นี่ไปซื้อเราเนี่ยซอยงานงาน
เออโอเค
ตาให้น้อง
อ๋อรถมันราคาบ่ได้อะไร
ยายใครอ่ะหน่วยทั้งทั้งมันนี่บางหน่วยมันลาวเด้อ
ผมขอ
ปล่อยก็ไปตำแมนเฮ็ดรูดมือว่ะ
รถกระแทก รถกระแทก
ซื้อมาหกแผง
ยายใครแตกซี่แผง
โอ้
ตาเป็น
แตกทิมน่ะ
น้ำยาซักผ้า
ป้าด ตั้งแต่ผ่านนี่ก็ให้วันนี้
ครับ
อ่าให้
ป้าดตัวขอบคุณหลายๆ
โอ้ โอ้ห้าร้อย
ทำบุญวันเกิดคอยยายคอยเลยทำบุญเฮ็ดให้หกครัว
หกขั้ว
วันเกิดคุณหมอขอคำอวยพรหน่อย
ให้หกครัว
ป้าดตัวให้ร่ำให้รวยเด้อ
พันห้าร้อย
อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
รวยรวยขึ้นขึ้น
หรือบอกขนมมาให้ ย่านย่านเด้
<laughs>
รวยหลาย
อื่นให้ไป
อ่า
อย่านย่าน
เอาเด้อขนมเด้อ
เออ
โอ้น่ะ
เออ นี่น้องเห็นบ่น่ะ
อ่า อ่า
น้องนอนเห็นปะ
เห็นน้องบ่น่ะ
เที่ยวไปหากันคู่มือที่
น้องรับ
อืม
เออ
หาซุมื้อเนาะ
อื่นนี่ละเขาไปเอาขนม
มาชั่วโมงเช้าก็ไปกวย
อ่า
กวยกันอยู่หั่นแหล้ว
เอาเฮีย
อ่า
บอกปิดคลิปดู
ไปคิดว่า
ว่าเป็นยังไง
อืม
ความรู้สึกในมือนี้
แจ๋ว รู้สึกแจ๋ว
รู้สึกปลาบปลื้มดิน
ฝนท้องกระเซ้ากันเลยของกันเลยมา
ดีใจก็เว้าไป
รู้
ย้าย
รู้สึก
รู้สึก
เอาไปให้ในบ้านก่อน
ดีใจมากที่ได้แบ่งปัน
อ่ารู้สึกดีใจมาก
จ้าขอบคุณหลายๆ
อ่ะ ครับขอบคุณครับ
จ้
ให้
มา
า
เดี๋ยวค่อยว่าติดตามชมช่องช่องอะไรช่อง
ให้ร่ำให้
ช่องคำแอกซิตี้ครับผม
ช่องเขาแอกซิตี้
โอเค
คอยดูคลิปต่อไป
ขอบคุณครับเอาน้องเปรมมาบ๊ายบายหน่อย
เปิดเปิดเปิดประตูด้วยนะ
อ๋อน้องนอนแหละ
น้องเปรมหลับจ้า หลับเลย
เลย